ภัยแล้งรุนแรงอาจมาเยือนออสเตรเลียในเร็วๆนี้ และนี่ไม่ใช่แค่ช่วงฤดูแล้ง 2-3 ครั้งเท่านั้น แต่เรากำลังพูดถึงฝนที่ตกน้อย หรือแทบไม่มีเลยเป็นเวลา 20 ปี ในขณะที่ออสเตรเลียต้องเผชิญกับภัยแล้งที่ยาวนานและรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกไว้ ส่วนอื่นๆของโลกอาจต้องดิ้นรนเพื่อซื้อขนมปัง แป้งหรือซีเรียล ราคาพลังงานมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นทั่วโลก และประเทศเพื่อนบ้านอย่างนิวซีแลนด์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ต้องเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวออสเตรเลียที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการขาดแคลนน้ำ หากอยากเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสถานการณ์นี้จะเลวร้ายเพียงใด เราควรย้อนกลับไปดูภัยพิบัติในอดีตก่อน อย่างแรกออสเตรเลียประสบกับภัยแล้งมาโดยตลอด และปรากฏการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วทั้งดินแดนของประเทศ ตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2019 พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศประสบกับสิ่งที่เรียกว่าภัยแล้ง Tinderbox ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แห้งแล้งมาก โดยในช่วงที่อากาศเย็นจะมีฝนตกเพียงครึ่งเดียวของปริมาณน้ำฝนปกติ พื้นที่บางส่วนของออสเตรเลียแห้งแล้งมากจนไฟป่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พืชผลเสียหายและน้ำก็ขาดแคลน เชื่อกันว่าภัยแล้งครั้งนี้มีส่วนทำให้เกิดภัยพิบัติไฟป่าฤดูร้อนสีดำ ในช่วงท้ายปี 2019 ไฟป่าโหมกระหน่ำไปทั่วทั้งประเทศ ในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยผู้คนบรรยายว่าไฟป่าเป็นเหมือนแม่น้ำลาวาที่ไหลลงมาจากยอดไม้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมหาศาล อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวได้รับผลกระทบถึง 2,800 ล้านดอลลาร์ และผลจากช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ทำให้งานกว่า 7,000 งานหายไป ภัยแล้ง Tinderbox เป็นเครื่องเตือนใจครั้งสำคัญถึงสิ่งที่ออสเตรเลียอาจต้องเจอในอนาคต นั้นเป็นเหตุผลที่การทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจึงสำคัญมาก เพื่อให้เห็นภาพของภัยแล้งรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นยาวนาน 20 ปี แต่มีปัญหาอยู่หนึ่งอย่าง แม้ว่าภัยแล้งจะเกิดขึ้นบ่อยในออสเตรเลีย แต่ข้อมูลปริมาณน้ำฝนที่มีอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เพียงพอที่นักวิจัยจะคาดการณ์อนาคตได้ และบันทึกที่เรามีก็ย้อนไปได้เพียงประมาณปี 1900 เท่านั้น ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงตัดสินใจศึกษาวงปีของต้นไม้เพื่อหาข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมที่ขาดหายไป หากคุณดูตอไม้ คุณจะเห็นวงปีซ้อนกันบนพื้นผิวของมัน เมื่อต้นไม้โต พวกมันจะสร้างวงปีขึ้นใหม่ และความหนาของวงปีเหล่านี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ต้นไม้ได้รับ ในช่วงที่เกิดภัยแล้งรุนแรง วงปีจะดูบางลงเนื่องจากต้นไม้ไม่ได้รับน้ำมากนัก น่าเสียดายที่บันทึกตามธรรมชาติเหล่านี้มักมีอายุย้อนหลังไปได้ไม่กี่ร้อยปี และบันทึกเหล่านี้บอกเราได้เฉพาะสภาพพื้นที่บางส่วนเท่านั้น ไม่ได้บอกถึงพื้นที่ทั่วทั้งออสเตรเลีย ผู้เชี่ยวชาญจึงหันมาใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์เพื่อจำลองว่าสภาพอากาศของโลกเปลี่ยนไปอย่างไรตั้งแต่ปีคริสตศักราช 850 ถึงคริสตศักราช 2000 แนวทางนี้ช่วยให้พวกเขาเห็นภาพว่าภัยแล้งรุนแรงจะเกิดขึ้นในออสเตรเลียเมื่อใดและจะคาดการณ์อย่างไรว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่สิ่งที่พวกเขาสนใจจริงๆก็คือมนุษย์อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหรือเปล่าและเรากำลังทำให้ช่วงภัยแล้งนี้รุนแรงขึ้นหรือไม่ เราเป็นตัวการทำให้เกิดภัยแล้งรุนแรงหรือเปล่าคำตอบสั้นๆคือยังไม่แน่ใจในแง่หนึ่งดูเหมือนช่วงภัยแล้งในออสเตรเลียจะยาวนานกว่าช่วงก่อนที่โรงงานและเครื่องจักรต่างๆจะมีให้ใช้เป็นปกติ ในทางกลับกันดูเหมือนว่าภัยแล้งจะไม่รุนแรงขึ้นหรือเกิดขึ้นบ่อยกว่าตอนก่อนยุคอุตสาหกรรมนั่นหมายความว่าภัยแล้งที่กินเวลานานถึง 20 ปีอาจไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มนุษย์ทำโดยตรงจริงๆแล้วปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงส่วนปกติของการเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำฝนในออสเตรเลียเมื่อเวลาผ่านไปโดยอิงจากหลักฐานจากแกนน้ำแข็งซึ่งบ่งชี้ว่าภัยแล้งยาวนาน 39 ปีได้เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียตะวันออกเมื่อประมาณ 800 ปีก่อน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีเพียงสาเหตุเดียวเท่านั้นฉันหมายถึงไม่ได้มีแค่กลไกเดียวที่อธิบายทุกสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งรุนแรงมันเกิดขึ้นเพราะสภาวะของมหาสมุทรและบรรยากาศผสมผสานกันอย่างเหมาะสมและสุดท้ายก็เกิดภัยแล้งและมันอาจมีโอกาสเกิดภัยแล้งยาวนานถึง 100 ปีก็ได้ ภัยแล้งรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่เหมือนอย่างที่หลายๆคนคิดแต่เกิดขึ้นในทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกาในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมาและมักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติตัวอย่างเช่นภัยแล้งครั้งใหญ่ในอเมริกาเหนือและพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาใต้เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้เส้นศูนย์สูตรอุ่นขึ้นกว่าปกติส่งผลให้สภาพอากาศไม่ปกติ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นยากในความเป็นจริงพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐประสบกับภัยแล้งรุนแรงตั้งแต่ปี 2000 ซึ่งถือเป็นช่วงที่แห้งแล้งที่สุดในรอบ 1,200 ปีของภูมิภาคนี้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เช่นทะเลสาบมีดและทะเลสาบพาวเวลอยู่ในระดับต่ำคลื่นความร้อนกำลังโจมตีเมืองต่างๆอย่างฟีนิกซ์และลาสเวกัสหนักกว่าที่เคยและไฟป่าก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นเนื่องจากพื้นที่แห้งแล้งมากขึ้น ตอนนี้ลองคิดถึงอนาคตกันแม้จะมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมล่าสุดจากอเมริกาแต่การวิจัยก็ไม่สามารถคาดเดาได้อย่างแน่ชัดว่าภัยแล้งรุนแรงที่กินเวลานานถึง 20 ปีในออสเตรเลียจะเป็นอย่างไรโดยปกติเหตุการณ์ดังกล่าวมักจะเกิดขึ้นจากปริมาณฝนและหิมะที่ลดลงแต่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ความเสี่ยงต่อภัยแล้งที่เพิ่มขึ้นจะเกิดจากบรรยากาศที่อบอุ่นและแห้งแล้งมากขึ้นดังนั้นพื้นดินอาจดูแห้งและแตกแม่น้ำและทะเลสาบอาจหดตัวและท้องฟ้าจะใสและเป็นสีฟ้าตลอดเวลาแทบไม่มีเมฆให้เห็นเลย เกษตรกรอาจมีปัญหาในการปลูกพืชผลทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วโลกสูงขึ้น สินค้าอย่างขนมปัง แป้งและซีเรียลอาจหายากขึ้น เนื่องจากออสเตรเลียเป็นประเทศที่ผลิตข้าวสาลีส่งออกประมาณ13%ของทั่วโลก เหมืองถ่านหินอาจได้รับผลกระทบด้วย เนื่องจากต้องใช้น้ำในการสกัด ซักและแปรรูป ซึ่งอาจทำให้ต้นทุนพลังงานของอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลกสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลไปยังผู้บริโภค และกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและภาวะเงินเฟ้อ เมื่อเมืองต่างๆเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำ ชาวออสเตรเลียอาจหาวิธีใหม่ๆในการอนุรักษ์น้ำทุกหยด หรืออาจย้ายไปนิวซีแลนด์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่าเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จริงๆแล้วให้คาดเดาอย่างแม่นยำนั้นไม่ง่ายเลย ภัยแล้งรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ทุก 150-1,000 ปี แต่ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าออสเตรเลียน่าจะพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ดังกล่าวในอีก 10 ปีข้างหน้า ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนี้ไม่ควรปล่อยผ่าน ปรากฏการณ์นี้มีส่วนทำให้อารยธรรมทั้งหมดล่มสลาย ชาวอัคคาเดียนแห่งเมโสโปเตเมียเป็นผู้สร้างอาณาจักรแห่งแรกของโลกเมื่อกว่า 4,000 ปีที่แล้ว การศึกษาความชื้นในซากปรักหักพังของเมืองอัคคาเดียน ชี้ให้เห็นว่าเมืองเหล่านี้ประสบภัยแล้งรุนแรงที่กินเวลานานถึง 300 ปี และอาจนำไปสู่การล่มสลาย เหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นกับจักรวรรดิอัสซีเรีย ซึ่งดำรงอยู่เมื่อกว่า 2,700 ปีก่อน ในบริเวณที่ปัจจุบันคืออิรักตอนเหนือเป็นเวลาหลายปีที่ยังคงเป็นปริศนาว่าทำไมพวกเขาจึงออกจากเมืองหลวงนีเนเวและไม่กลับมาอีก แต่การศึกษาหินงอกในถ้ำคูนาบาเมื่อไม่นานมานี้เผยให้เห็นว่าความรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิเกิดขึ้นพร้อมๆกับช่วงที่มีฝนตกหนัก ตามมาด้วยภัยแล้งยาวนาน 125 ปี เนื่องจากพวกเขาต้องพึ่งพาฝนตามฤดูกาลเพื่อการเกษตรเป็นอย่างมาก ภัยแล้งครั้งนี้จึงทำให้ชีวิตของพวกเขาลำบากมากขึ้นแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะเชื่อว่าพวกเขาอาจจากไปเพราะภัยแล้ง แต่คำถามที่ว่าพวกเขาไปที่ไหนยังคงเป็นปริศนา ใช่แล้วภัยแล้งรุนแรงมีส่วนทำให้อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ล่มสลายในอดีต แต่ในด้านดีเราก้าวหน้ามาไกลมากนับตั้งแต่นั้น และเทคโนโลยีเกี่ยวกับสภาพอากาศในปัจจุบัน ช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์เช่นนี้ได้ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าภัยแล้งรุนแรงที่กินเวลานานถึง 20 ปีนั้น อาจเกิดขึ้นได้ในไม่ช้า ออสเตรเลียจึงมีเวลาเตรียมตัวรับมือกับมัน การพัฒนาแผนการจัดการน้ำที่แข็งแกร่งเพื่อบรรเทาผลกระทบร้ายแรงจากภัยแล้งรุนแรงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก นอกจากนี้การสร้างเครือข่ายสนับสนุนชุมชนเพื่อให้การสนับสนุนทางอารมณ์และทางการเงินแก่ประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเกษตรกร ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์นี้ หากมีการริเริ่มเช่นนี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ภัยแล้ง 20 ปีอาจไม่รุนแรงเท่าที่คนส่วนใหญ่คาดไว้